เอาไงดีอะ มาลืนแล้วอ่ะเดี๋ยวคิดไม่ทัน
ฮะ
ของวันเสาร์ก็ยังไม่เสร็จเลย
ทำไมอ่ะ ทำไมเล่า
หักหลังเนี่ยหักหลัง หักหลังเหรอ
แลกคนไหมล่ะ แลกคนในทีมนะ อยากเอาใครไปเอาไอ้ตั้มไปไหม
พักตอนนี้มีเท่าไหร่
โค้ช เอาไอ้ชัดออกนะ
พูดถ้าไม่พูดเขาก็ไม่รู้หรอกนี่พูดจนก็รู้อะ
นวดเหนียงเนี่ยฮะ
ที่นัดมือเหนียวนะคะ
ลามลงไปหลังไหมเออ เบย
สักพักมีรูปถ่าย ยืนยันด้วยภาพถ่าย
มีรูปถ่ายขึ้นจอ
ตอนนี้เขาไปนั่งรีดูแล้วอะว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืน ลองไปรีดูแล้วกันเขา
อย่ารีครับเสียเหนื่อย
ไปหานวด
เขาเข้าใจถูกแล้ว
นี่แหละพวกฉันเอาไปให้แกกินเยอะไม่กิน
หรอ
ก็พี่ไม่หิวว่า
ตื่นสายตื่นทักเย็น
อย่าพูดเสียงดังดิ
ก็พี่ไม่หิว
เอาไปให้กินแต่ไม่กิน
ก็พี่ไม่หิวพี่จะไปกินทำไมพี่จะนอนแล้ว
นอนจนกว่าจนแบบจน
เหมือนบ้านแกจะหาแบบเนี้ยแกก็เอาคณะที่รู้จักใช่ปะ
มีแกงหน่อไม้ไหม
เอาคณะ
เดชาติ
เอามาช่วยกัน
ขึ้นไปแล้ว
เดชาติ
มาช่วยกัน
แกงหน่อไม้ป่ะ เดชาติมีแกงหน่อไม้หมูป่ะ หน่อไม้ไก่อะ
ฉันเล่นเองปะ แกงทำเองหรือว่าโต๊ะจีน
หน่อไม้ไก่ ไก่หนัง
แกเล่นเองได้ปะ
ไก่บ้าน
วะ
แกเล่นจะได้ไม่ต้องไปดู
ต้มข่าไก่อะ
ออก
ก็ชอบกินต้มข่าไก่มากเลย
สักพักสักพักสะกิดออกสักพักสะกิดออกออกกันแล้วด้านด่า เอาใช่ปะ
แกเล่นจะได้ไม่ต้องไปดูเนาะ
ไอชาติออกกี่ฉากฉากเดียว
เอาน้องปอไปเป็นพระเอก
เดี๋ยวพอ
เอาปะ
อ๋อตอนไหนเที่ยงคืน
นี่เป็นนางรำเยี่ยมบุญพอแกรำหน้ามาก
เอาน้องปอไปเป็นพระเอก แล้วเดี๋ยวฉันไปเป็นตัวโกง โอ้โหจะเจียวโบยินเยี่ยวแตกซ่านอะเอาปะ ลำสวยนะบอกไว้นะ ดิกรีดังจากชุมพรไอ้หนุ่มชุมพร หนึ่งระฆังทอง นี่ เขาประกาศผิดอ่ะ พี่ฉันไม่ได้อยู่ในบ้าน เขาเอาออกไปวันพรุ่งนี้
ขอโทษนะคุณฉัดน่าจะออกตั้งแต่วีคที่14ไอ้วีค
ขอไปครับ ขอไปครับผิดตัวครับ
กูได้ออกไว้กับวีคสอง
ผิดตัวแล้วก็เอาออกเลย ทำไงเนี่ย ทำไง
พี่ฉัดน่าจะออกตั้งแต่วีค
พี่ชายกับป้าตามเสียดายป้าตามมากกว่า
ตามเหรอ
แล้วเดินเดินรอบบ้านแล้ว ใส่ผ้าอ้อมที่เป็นฤาษีแล้วก็เดินอยู่รอบบ้าน
สีตัวเตี้ยวมาก นึกถึงตัวเอง
เกี่ยววิ่งเดียวนะ
ฮะ
เกี่ยววิ่งแรกวิ่งเดียวเลย
เออใช่ป่ะ มีอื่นอ่ะ
ไม่เคยได้เจอหน้าเลย เรา
หมุนหนึ่งตอนนั้นหมุนหนึ่งกำลังฮิตกับครูตีอยู่
กำลังฮิตกับครูตี
อย่างกับแบบเนี้ยจะชิงที่หนึ่งแล้วอะ
กำลังฮิต
หลังๆมานัดฮิตกับครูหลุย โยครูหลุยบ่อย
กำลังฮิตอยู่กับครูตี ฮิตเลย
แล้วพี่มา
เน็ตเลยอะรู้เรื่อง
3 วันเองมีพฤหัสแล้วเนี่ย แต่จะคิดถึงพี่แย่เลย
อยากนวดไอ้นี่ใช่ไหมโหนโหนใช่ไหมเดี๋ยวพาไป
แต่ซีซั่นหน้าเขาบอกว่าจะ
ดัดตัว
ยาวประมาณ8 เดือน
ขนาดซ้อมโกรธทุกวันทุกวันมาห้องนี้ยังใจหาย
เนาะ มาแล้วมันโล่งไง
มองเครื่องดนตรีก่อนเลย
เนี่ยวันที่เขาเอาผมมาตั้งกลับมาครั้งแรกที่ไม่เห็นมันก็แบบ
ใจหาย
ดูโล่งเลยอ่ะแบบ
เราใจหายตั้งแต่วันที่ถ่ายรูปเสร็จอ่ะเขาคิดว่า ตัวเองออก
แต่ที่ใจหายก็แบบมีอยู่วันหนึ่งที่แบบใจหายเลยนะ วันนั้นในแบงค์ไอ้บอสจะต่อยกันกระจกกับแตกใจหาย กลัวมีดวงกระจกบาด
เออมันหายแล้วดิ
เพี้ย
แล้วมันเล่นกันน่ากลัวมากอะ
เบิ่งบ้าง
อยากนั่งพูดกับเพื่อน
ถ้าเป็นกระจกจริงอะคงป่น
แบบ ที่เราบอกเออะ เราไม่มีโอกาสได้พูดเหมือนคนที่ออกไปไงนึกออกปะที่พูดถึง
อย่างที่หนูบอกวันนั้น ก็อย่างที่หนูบอกวันนั้น
ว่าคนที่ออกไปมีโอกาสพูดถึงคนที่อยู่ไงแต่เราอยู่กัน
ก็อย่างที่บอกแหละพูดว่าอะไร ก็เป็นคนดีก็น่ารัก
ก็ดีนะ
ตาพี่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย
ก็สู้ๆนะ
ก็อย่าท้อเวลาท้อก็ให้นึกถึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่บางตาถ้า feel มันไม่ได้แบบ ให้นั่งอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ feel ไงนึกออกปะ
อยู่ในบ้านก็สนุกสนุกกันหน่อย
ก็สนุกเหมือนเดิมนะอย่าเครียดนะ ก็เป็นคนเก่งชอบเวลาแบบร้องเพลงชอบเวลาเล่นกีตาร์อะไรอย่างงี้
เฮ้ยวันเสาร์เขาให้รุ่นเขาให้ที่ออกไปแล้วมานอนปะไม่ใช่ปะไม่ได้นอนใช่ปะ
อะไรนะ
ก็วันเสาร์มันก็เอาวันเสาร์เหรอ
เอาวันเสาร์
วันเสาร์พวกที่ออกไปก็มา
ก็มานอนปะ
กิน
แต่ออก
อยู่แถวเนี้ย
มา
ไงออก
แหละ
นอนปะ
ออกมั้งไม่
นอนอยู่แถวเนี้ยแหละ
แต่อยู่ในนี้แหละแต่ว่า
อ๋อ
เดินหน้า
หนูบอกว่าหนูเอาเพลงธรรมดาได้ไหมเพลงแบบ
อะไรเพลง
สร้อยสนตัดอะไรอย่างเงี้ยเอาง่ายๆเพราะหนูไม่ได้อย่างงี้มา
คืออะไรสร้อยสนสร้อยสนตัดคือยังไง เต็งตู้เลงกูเลงอย่างนี้ได้ไหม
ไม่ใช่อันนั้นอันนี้จะตีได้แต่
อ่ะ อ่ะลองดูดิ
พี่น่าจะตีแล้วนะหนูเพิ่งพรุ่งนี้
ไม่ได้เวลามีน้อยต้องรีบใช้สอยอย่างประหยัด
หนูขี้เกียจ
บอกมาโน้ตอะไร
โอ้ย ซอนมีซอนมีเรมีซอนมีเรมีซอนมีเรโดเรมีลาซอนซอนมีซอนมีเรมีซอนมีเรมีซอนมีโดเรโดเอเรมีเรมีเรโดลาลาลาเอเร
ใจเย็น อะไรนะ ไปยืนบอกไม่ต้องตียืนบอกพี่ได้ไหมล่ะ ไม่นั่งบอก
พี่นัทหัดกอลูกก่อนปะ
ก่อรูปคือยังไง
กอลูกอะกอให้มือมันไปอะหนูเล่นมาตั้งนานแล้วมือมันยังไม่ไปเลย
ยังไง พี่ตีเจนทัลแมนได้นะ
พี่แค่ตึงตึงตึงการกอลูกมันต้อง อย่างพี่นายอย่างที่ครูเขาตีอะ อย่างงี้
มันจะไม่ลง
มันไม่เข้าหนูยังตีไม่เข้าเลยหนูไม่ได้เรียนอันนี้มาโดยตรง
มีเพลงอะไรง่ายๆไหมง่ายๆ basic พื้นฐานอาชีพเลย
เราดวงเดือนไง
ยังไง
โดเรมีโซลาโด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 โซลาโดลาโซฟาโซลาโซลามีโซมีโซลาโดลาโดลาโซ
ตีเพลง แต่ก่อนแต่ไรจะแต่ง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 
ต้องแกะ
เอ้ยแพ้ใจวันนั้นแพ้ใจวันนั้นคออะไรแพ้ใจโน้ตอะไรแพ้ใจ
ตอนนั้นหนูยังแกะ คอร์ดอะไรจะรู้ไหม
เอาที่เล่นกับขิมยังไงแพ้ใจอ่ะ
มาจากไหน ก็
แพ้ใจอ่ะ
วันอุ้ยจะเครียดทำไมเนี่ย
แพ้ใจ
วันนั้น
เดี๋ยวปาดคอ
เออเอ๊ะรู้จักเอ๊ะรู้จักเพลงนี้ไหม
พี่ใช่ไหม
สิ่งใดดูเหมือนมีค่า
เกือบคุ้น
คนไขว่และคว้ากันไป
โอ๊ย ไม่ต้องเอาหนังไปได้ปะโอ๊ย
ไม่ขอยืดยื้อให้เหนื่อยใจ
ดึงให้มันขาดดิโอ๊ย
ฉันขอเธอคนเดียว
พอแล้วเอ๊ะหนังจะหลุดแล้วเนี่ย
ไม่หนังเอาเขาเอาแต่ ขนเนี่ย
โลกกลมๆจะเป็นของใคร
โอ
ขาด
ไม่เคย
๊ย
ชอบเลย
โน้ตอะไร
มีปะ
ที่จริงแท้และมีความ
โน้ตอะไร
คนรองเท้า
หมาย
โน้ตอะไร
เอ๊ะเริ่มโรคจิตขึ้นทุกวันแล้วอะ
เพลงอะไร
จากถอนสิวเริ่มแบบ
โน้ตอะไร
หนูไม่ชอบหนูเนี่ยคนดูดิของ
เจกมีระนาดเพลงอะไรแบบว่าง่ายๆ basic ไหม
หนูไม่มีเลยปะ หนูเกลียดมากเลยหนูไม่ชอบ
สอนนะฮะ อยากลองดูอยากลองดู
เออไม่ทาครีมอะ
มีไหม basic พื้นฐานอาชีพ
มันแห้ง
ก็บอกว่าลาวดวงเดือน
มันแห้งอะ
ก็บอกว่าลาวดวงเดือนพี่นัท
เอาน้ำราด
ตั้มมาสอนดิ
เออน่ะเจกไปสอนดิ
อะไรนะ มันหลุดอ่ะ
ตีไล่มือไปเรื่อยไอ้ตรงอ่ะจากช้าไปไว
เป็นคนที่เป็นหวัดตลอดชาติ
ตียังไงอ่ะไล่ยังไง
โดจับคู่ดิ
เนี่ย
ไล่ไปดิ
ไม่อย่างที่หนูบอกอ่ะหัดกองไม่ได้ก่อน
จบไปอยากไปเรียนโขน
แล้วไงต่อแค่นี้เหรอ
ตีกันน่ะตีแต่งเดียวพอ
ฮะ
แต่ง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 ให้ตรงลูกอ่ะ โอ้ ตีตรง